สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวที่แปลงร่างของ AbareBlack นะครับผม นั่นก็คือ Dino Commander กับ Dino Harp นะครับผม Dino Commander ก็คือ อุปกรณ์ข้อมือแปลงร่างนะผม ส่วน Dino Harp ก็คือหีบเพลงที่ AbareBlack นะครับผมเป่านะผมอ่าติดตัวไว้เสมอนะผมเพื่อเป่าเพลงนะผมนี่เบโรริก้านี่นะผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมมาลองเล่นกันเลยดีกว่า ขอใส่ข้อมือแล้วกันนะผมจะได้เล่นง่ายๆนะผม วายวายวาย นี่นะผม อ่าเราเริ่มมาจากเปิดเสียงก่อนเลย ลองคอโหมดนะผม ต่อไปมาดูตัวเวโรลิงกาผม ที่ผมมีก็จะไม่มีสายนะผมปกติจะมีสายห้อยนะผม อ่าแล้วก็เวลากดกุญแจออกมานะผมคือกดปุ่มตรงนี้ ดันลงมานะผมปึ๊บ นี่ นี่นะผมปึ๊บ อ่าตรงนี้จะเป็นเหล็กไดแคสนะผมหนักอยู่นะผม นี่เป็นรูปไดโนเสาร์บาคิโอนะครับผม อ่าเวลาแปลงร่างก็คือบาคุริวเชนเขาก็จะเสียบกุญแจไปอย่างนี้นะผม เสียบมาปึ๊บ แล้วก็หมุน เดี๋ยวให้ดูตรงๆนะผม เสียบกุญแจออกมา ปึ๊บ แล้วก็เสียบเข้ามา ข้างล่างอย่างนี้ปึ๊บหมุน อ้าวทำนี้มาหมุน นี่นะครับผมเป็นการแปลงร่างของ AbareBlack นะผม อ่าเราลองเปลี่ยนหน้ากากดูนะผมเล่นกับอย่างอื่นได้ไหม อ่าได้นะครับผม ลองแปลงร่างดูสิ ปึ๊บ ไม่ได้นะผม อ่าดังจุดึงเหมือนไขกุญแจแต่ว่า แปลงร่างไม่ได้นะผม อ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองต่อไปเลยนะผม โอ้ย <laughs> ทำไมเอาไม่ออกเออออกแล้ว ต่อไปสีฟ้านะผม นี่ ปึ๊บนี่ ลองดู อ่ามีเสียงหมดนะผมคอโหมด แปลงร่างล่ะ เหมือนกันนะผม อ่า เพื่อให้ชัวร์อ่าลองเสียบสีเหลืองดู มีเสียงปกตินะผม แต่พอแปลงร่าง อ่าไม่มีนะผม แล้วถ้าเป็นไดโนเสาร์เสริมตัวอื่นๆนะครับ อ่า นี่เลย ตัวนี้นะผมการมาของตัวนี้ทำให้ AbareBlack กลับมาแปลงร่างได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ลองเขาเรียกเขาดู อ่ามีตา ฟึบเสียบไปดูสิแปลงร่างได้ไหม อ่ามีเสียงชื่อบาคูริวนะครับผม ลองฟังดูอีกครั้งหนึ่ง อ่า ต่อไปบาคูริวตัวต่อไปเลยนะผม โอเค เหมือนกันเหรอ เอาใหม่นะ ลองเสียบดู อีกรอบหนึ่งนะครับ ลองดูอีกที อ๋อ ไม่เหมือนกันนะผม อ่า เสียงไม่เหมือนกัน เป็นชื่อของบาคุริวตัวนั้นเลยนะครับผม ต่อไปลอง นี่ท็อปเกล่าดูสิ อ่า ท็อปเกล่าก็ไม่มีนะครับผม งั้นแสดงว่าบาคุริวที่เป็น อ่า ที่แปลงร่าง อ่า สัญลักษณ์ตอนแปลงร่างคือไม่สามารถเล่นได้นะผมเสียง ลองดู โอเค เล่นได้กับบาคุริวตัวเสริมนะผม ก็ขอจบการรีวิวอุปกรณ์แปลงร่าง Dino Commander ไว้แต่เพียงเท่านี้นะผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมไว้ เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย